มาดูน้องๆ ดูดนมนะคะ วิธีเขาดูดนม เขาจะใช้มือคลึงด้วยนะคะทุกคน คลึงเพื่อให้น้ำนมออกจากเต้านะคะ อันนี้เป็นน้องบีเกิลเด้อจ้า ทุกคน น่ารักบ่จ้า วิธีที่เขาดูดนม เขาก็ฉลาดนะคะ เขาจะเอามือคลึงคลึงคลึงเต้าเพื่อที่จะให้น้ำนมออกมานะคะ เหมือนกับเค้นน้ำนมให้ออกจากเต้านะจ้า ก็จะได้เบาแฮง อาจจะได้ดูดน้อยลง คือช่วย เห็นไหม เห็นไหมคะ เขาเอามือดันดันเต้า คือเป็นการคลึงเต้า ให้น้ำนมไหลออกนะคะ ฉลาดมากเลยจ้า น่ารักด้วย ทุกคนว่าน่ารักปะจ๊ะ น่ารักมากเลย บีเกิลจ้ะทุกคนจ้า น้องบีเกิลเด้อจ้า เป็นตาฮักปะคะทุกคน ตอนนี้น้องได้ประมาณอาทิตย์นะคะ ประมาณ 1 อาทิตย์